สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงหทัยปัญจรัตนากร ชื่อเล่นชื่อบัวมาจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาค่ะ คณะที่ใฝ่ฝันคือคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าถืออะไรติดมือมาด้วยนะคะ นี่คือซองใส่ขลุ่ยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าข้างในก็ต้องเป็น ขลุ่ยค่ะ ขออนุญาตวาง ก็ความสามารถที่จะมาโชว์ในวันนี้นะคะ คือการเป่าขลุ่ย บทเพลงที่จะนำมาเป่าในวันนี้มีชื่อว่ารางวัลแด่คนช่างฝันของคุณจรัญมโนเพชรค่ะ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆ แล้วก็บัวตั้งใจเลือกมาเพื่อที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่กำลังมีความฝันค่ะ จะเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ